อย่างแจ่ม เบสท์ คำสิงห์ ยิ่งโสดยิ่งสวยขึ้นทุกวัน ออร่าพุ่งมาก ทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่อง แถมยังเป็นลูกที่กตัญญูมากๆอีกด้วย สำหรับนางเอกยูทูบเบอร์สาวชื่อดัง เบสท์ รักษ์วนีย์ คำสิงห์ หรือเบสท์ คำสิงห์ ลูกสาวคนโตของสมรักษ์ คำสิงห์ อดีตนักมวยสากลสมัครเล่น เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของไทย และจะพูดเรื่องความสวยของสาวเบสนั้น บอกเลยว่าไม่เป็นสองรองใครจริงๆ ตั้งแต่กลายเป็นสาวโสดเนี่ย นับวันยิ่งออร่าพุ่งขึ้นเรื่อยๆ สวยฉ่ำมงมาก มองมุมไหนก็ดูดีและมีเสน่ห์ดึงดูด จนไม่อยากละสายตามองเลยทีเดียว ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวเบส เธอก็ได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเอง อวดลุคสวยสดใส และแอบแซ่บเบาๆ แหวกหน้าอกหน้าใจ ท่ามกลางแฟนๆแห่เข้ามากดไลค์คอมเมนต์ชมสนั่น วาสนาผู้ใดเนาะที่จะได้สาวเบสเป็นแฟน สวยฉ่ำมองเพลินซะขนาดนี้